จากสถานการณ์ในปัจจุบัน เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการค้า การเกษตร การลงทุน การท่องเที่ยว และอุตสาหกรรมต่อเนื่อง จนทำให้เกิดความเสียหายอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศไทย และทั่วโลก รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาของประชาชน ซึ่งครอบคลุมทุกมิติ ทั้งมิติสุขภาพ มิติความเป็นอยู่ มิติการศึกษา มิติรายได้ และมิติการเข้าถึงบริการภาครัฐ ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมโดยเร็ว จึงมอบหมายให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ซึ่งกำกับดูแลกระทรวงแรงงาน ให้ความช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่ได้รับผลกระทบในการประกอบอาชีพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แรงงานภาคการเกษตร หรือแรงงานนอกระบบ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้มอบหมายให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานดำเนินโครงการ หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง โครงการ หนึ่ง หลักสูตร ตามนโยบายนายกรัฐมนตรีเพื่อพัฒนาแรงงานภาคเกษตรกรรม ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเน้นการพัฒนาทักษะ Upskill Reskill และ New Skill ให้แก่แรงงานภาคการเกษตร และแรงงานนอกระบบ ส่งเสริมการมีงานทำ มีอาชีพ มีรายได้ และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรม เพื่อเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน และเพิ่มช่องทางการตลาด นายประทีปทรงลำยอง อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จึงมอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดกรมพัฒนาฝีมือแรงงานทุกจังหวัด ขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว ให้เห็นผลเป็นรูปธรรม สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบุรีรัมย์ได้บูรณาการร่วมมือกับสำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ หอการค้าจังหวัดบุรีรัมย์ สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย จังหวัดบุรีรัมย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดฝึกอบรม หลักสูตร การปลูกพืชในโรงเรือนอัจฉริยะ ระยะเวลาการฝึก สามสิบ ชั่วโมง ให้แก่กลุ่ม Young Smart Farmer จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งมีสมาชิกมากกว่า สี่ร้อย คน ณ ศูนย์เรียนรู้บ้านสวนพอเพียง กลุ่มตลาดนัดสีเขียว ตำบลอีสาน อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อพัฒนาและปรับทักษะ Upskill Reskill และ New Skill ให้แก่แรงงานภาคการเกษตร และแรงงานนอกระบบแบบครบวงจร ตั้งแต่กระบวนการการผลิต การบริหารจัดการ การตลาด และช่องทางการจัดจำหน่าย โดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้านเกษตรอัจฉริยะ Smart Farmer มาใช้ในกระบวนการผลิต เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตจากพืชผลทางการเกษตร ทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ รวมถึงการจัดการตลาดแบบแพลตฟอร์ม การจำหน่ายสินค้าในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ ผลสัมฤทธิ์การฝึกอบรม สามารถสร้างและพัฒนาเครือข่าย พัฒนาแรงงานภาคการเกษตร และแรงงานนอกระบบ ผู้ผ่านการฝึกอบรม สามารถประยุกต์ใช้งาน ไอ โอ ที Internet of Things เพิ่มผลผลิตลดต้นทุน เพิ่มช่องทางการตลาด มีรายได้เฉลี่ยมากกว่า สี่หมื่น บาทต่อเดือนต่อคน
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานมาช่วยในเรื่องนี้ให้เรา เราก็มี budget ครับสำหรับซื้ออุปกรณ์ครับคนที่เข้ามาอบรม ซึ่งช่วยเราได้เยอะมาก เราให้ได้อย่างเดียวก็คือในเรื่องของความรู้ที่เรามี ตรงนี้เราก็รู้สึกว่าได้รับความอนุเคราะห์ที่ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ให้ครับ
ก็ขอบคุณสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานที่เล็งเห็นตรงจุดนี้จับจุดได้ถูกด้วยในจังหวะว่าโควิดบ้างในจังหวะที่ความต้องการของคนที่ต้องการอาหารที่ปลอดภัยต้องการสร้างคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ถือว่านำหน้า
จากการดำเนินงานโครงการดังกล่าว ส่งผลทำให้แรงงานภาคเกษตร และแรงงานนอกระบบ มีอาชีพและมีรายได้ที่มั่นคง เป็นการขับเคลื่อนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ และเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ให้เศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืน